เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับเซ็นทรัลกล้องฟิล์มวันนี้ก็จะ มานำเสนอ Leica R สาม Mod Electronic นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นกล้องที่มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะ โอ้ฝาแท้ซะด้วย เปิดไฟนิดนึง จะเห็นเลนส์นะครับ ช่องมอง งานดีครับสวย สวยเลยล่ะตัวนี้ คือค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะตัวลงตัวเลขอะไรนี่ ไม่มีขาดเลยนะครับไม่มีลอก เวลากดออกก็ เอาเลนส์ออกก็กดตรงนี้ เลนส์เป็นไงบ้าง ดูนิดนึงนะ ใสไหม โอเค จุดแดงตรงกับตรงนี้นะครับถึงจะใส่ได้ เดี๋ยวมาดูสภาพทั่วไปกันก่อนแล้วกันนะครับ สายก็สายแท้นะเนี่ย ไลกา มีตำหนิตรงไหนบ้างหรือเปล่า อ่าอันนี้ฝุ่นนะ แต่อันนี้ก็จะมี แสงสะท้อนหรือสีอะไรเนี่ย แสงสะท้อนนะ มันเป็นเหลี่ยม คือผมไม่ได้ไปขัดอะไรให้มันเงามากนะครับ ดูตำหนิกันนิดนึงว่าสภาพเนี้ย พอใจไหม กล้องตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างมากนะ ใกล้ไปจะเห็นไหมเนี่ย มี mark ไว้นะ ใช้ liquid mark ไว้ ถ้าจำไม่ผิด พ่อผม mark เองแหละ เนี่ยฝีมือพ่อผมเลย
Battery seventy percent.
คือ mark ไว้เนี่ยสำหรับ
Connected to Galaxy S eight.
เวลาที่เราเอ่อ ใช้ตำแหน่งนั้นบ่อยๆนะ มันมีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ สามารถเช็ดล้างออกได้เลยนะครับ
Okay.
สายไลกา ทีนี้มาดู ด้านล่างกันบ้าง ตัวลงตัวเลขเลนเป็นยังไงบ้าง มันไม่ขาวจั๊วะซะทีเดียวนะครับ แต่ไม่ขาด น่าจะทำความสะอาดได้นะครับ ถ้ากล้องมันไกลไปนิดก็ซูมเอานิดหนึ่งนะครับ เห็นตำหนิอะไรกันบ้างหรือเปล่า สภาพนี้ รับกันได้ไหมนะครับ สภาพนี้ แทบไม่มีรอยอะไรเลยนะ หนังเหนืองยัง ทนได้ถึงทุกวันเนี่ยดูดิ จะมีก็ตรงเนี้ยสีดำๆเนี่ย อยากแต่งอยากอะไรก็ลองไป เขาเรียกอะไรนะ ไป ทำให้มันสวยขึ้นได้นะ เหมือนเดิมอย่างผมใช้ผ้าเช็ดอย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่ก็มีนะ เปิดให้ดู เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนดีกว่า ดูใน ข้างหลังเป็นไงบ้าง ยังไงบ้างครับ สะท้อนเงาให้เห็นดูก่อน ดูซิเป็นไง แบตเตอรี่ตัวนี้น่าจะเป็น อ่า แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะ ผู้เคอร์อะไรนี่ ใสแจ๋วนะครับ เพราะว่า แบตเพิ่งจะใส่ไปเอง ไม่ค่อยได้ถอดนะ เดี๋ยวไหนๆก็ถอดละ เอาแบตออกเลย เงาแวบนะครับ ใส่ถ่านเข้าไป เปิดสวิตช์ ถ่าย มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
หนึ่งไว้
แฟลชติดนะครับ ที่ผมจับเพราะว่าไอ้แฟลชตัวนี้เป็นแฟลชเก่านะครับ ขามันก็อาจจะ เสื่อมไปบ้างนะครับ บางนะครับ ฝาบางไปนิดนึง พูดผิดไอ้ตัวแท่นมันบางไปนิดนึง ลองดูความ ชัด ผ่าน ก็ผ่าน viewfinder ผ่านช่องมองกันนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีคราบดำๆอยู่ด้านล่างด้วยนะจะยังไงแล้วก็ไปพิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่า รับได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมลองขยับนิดนึงเห็นไหมเห็นคราบไหมเดี๋ยวผมซูม ซูมก็อาจจะไม่เห็นนะ จังหวะมีรถดำพอดีนะครับเดี๋ยวเห็นไหม อ่า มือไม่นิ่ง ประมาณนี้เป็นคราบดำๆนะครับอยู่ที่ช่องมองน่าจะเป็นที่ปริซึมนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวปรับชัดแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ผมซูมออกนะ เนี่ย เห็นข้างล่างไหมครับ ข้างขวาล่างอาจจะหนาหนาหน่อย มันจะกินมาถึงประมาณ เลยกลางเลนมานิดนึงนะครับ แต่ถ่ายไม่มีปัญหาครับ เป็นที่แค่ ระบบมองภาพเท่านั้น ก็จบกันไปอีกคลิปนะครับกับ Leica R สาม Mod Electronic นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะผมชั่งให้ดูอีกสักนิดนึง อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมนะครับ แล้วลองคิดดูเอา นะครับประกอบการซื้อว่า เหมาะไหมสภาพอะโอเคอยู่แล้วครับ น้ำหนักอะมันถือไหวไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผม เซ็นทรัลกล้องฟิล์มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ